วันนี้เป็นบรรยากาศนะครับของสถานีวิทยุวัดศรีทวีหนึ่งในเครือข่าย นะครับเพื่อเติมทุนให้กับสังคม ที่เป็นสถานีวิทยุนะครับ เพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม ความถี่ 103.25 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งกำลังออกอากาศอยู่ทุกวันนะครับที่วัดศรีทวีครับก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะครับ control ควบคุมรายการนะครับวันนี้ทั้งน้องเบิร์ดน้องจุกนะครับแล้วก็น้องชาญยุทธ นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างสรรค์ผู้อยู่เบื้องหลัง อีกหนึ่งของการขับเคลื่อนสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมครับนี่คือทำเนียบผู้บริหารนะครับเป็นผังโครงสร้างบุคลากรประจำสถานีนะครับออกจากที่นี่เราไปดูบรรยากาศวัดศรีทวีกันนิดนึงอาคารเวสโกศลนะครับมองไปเบื้องหน้าบรรยากาศร่มรื่นนะครับใต้ต้นไม้แต่มีพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่จำพรรษาจำวัดอยู่ ก็ได้มีการปัดกวาดให้ลานวัดดูสะอาด นะครับร่มรื่นในร่มไม้ชายคาแห่งพระพุทธศาสนาครับ ในวันเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนพระพุทธศาสนาในร่มธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสถานที่ที่ จะทำให้เราฝึกสติฝึกปัญญาเพื่อจะได้สร้างภูมิต้านทานให้กับ ร่างกายและจิตใจของตัวเองได้เป็นอย่างดี ยังเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่อยู่ กลางใจเมือง ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ ของตัวเมืองนครศรีธรรมราช เป็นวัดที่มีความเติบโตมีการพัฒนา เจริญรอยในพระพุทธศาสนามาช้านานนะครับวัดศรีทวีหรือวัดท่ามอน สุมทุมพุ่มไม้ร่มรื่น เหมาะสัปปายะของการปฏิบัติ การศึกษาใน หลักธรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับเพราะวัดแห่งนี้นั้น ได้มีโครงการหลักสูตรพัฒนาจิตนะครับเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อสร้างสติ ให้มีภูมิคุ้มกันให้มีสัมมาสตินะครับในการใช้ชีวิตบริหารลมหายใจอย่างมีความสุขนะครับเราสัมผัสบรรยากาศได้ที่นี่ครับ อีกทั้งบรรยากาศภายในนะครับใต้สมทุมพุ่มไม้เนี่ยก็จัดได้อย่างร่มรื่น นะครับเป็นวัดตัวอย่างแห่งความสะอาดสะอ้านและการบริหารจัดการที่ดีห้องน้ำห้องท่า นะฮะต้นไม้ที่ให้ธรรมะนะครับเรียกว่าต้นไม้ที่พูดได้ นะครับมีข้อความที่ให้สตินะครับเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีของชาวพุทธอีกที่หนึ่งในประเทศไทย วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะนะครับด้านใน บริเวณหอฉันหรือโรงฉันก็ได้มีการเตรียมสถานที่ ให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้มารับธรรมะ นะครับให้การดำเนินชีวิตนั้น นอกจากจะมีทานที่เป็นวัตถุแล้วก็มีธรรมทานนะครับในการที่จะแบ่งปันเป็นที่พึ่งให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ได้มาวัดศรีทวีถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะครับเพราะมาแล้วก็เกิดความสุข หลังจากนั้นความสุขอันเป็นที่พึ่งได้ในระยะเวลาหนึ่งนั้นนะครับก็จะเป็นกำลังใจ ที่จะให้เกิดพลังศรัทธาในการที่จะได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสั่งสอนให้เกิดกุศลในโอกาสต่อไป เยาวชนสามเณรที่ได้มาบวชที่นี่ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบช่วยกันดูแลอาคารสถานที่ นะครับวันนี้เป็นวันธรรมสวนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็มีพระสงฆ์ จะมารับบิณฑบาตนะครับจากกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจในฐานะชาวพุทธมีทั้งเยาวชนมีทั้งหนุ่มสาวมีทั้งผู้สูงอายุก็มีการจัดสถานที่ให้เป็นระเบียบนะครับแล้วก็บริหารจัดการหลักสูตรให้เหมาะแก่คนนะครับแก่ยุคแก่สมัยแก่กาลเวลา นะครับโดยการมุ่งเน้นปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์นั้นเพื่อให้เกิดความรู้แล้วก็เกิดปัญญาไปใช้ชีวิตอย่างสันติสุข รู้เท่าทันเหตุการณ์และสังคมรวมไปถึงรู้เท่าทันโลกนะครับในโอกาสนั้นต่อไปครับในสถานที่อันเป็นบุญเป็นกุศลของผู้มีปัญญาสรรพสัตว์ทั้งหลายก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ อิ่มท้องและก็รู้สึกปลอดภัยเพราะวัดนั้นเป็นเขตอภัยทานนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้า สัตว์ปีกสัตว์น้ำสัตว์บกทั้งหลายนะครับก็ อยู่กันแบบไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะฮะอันนี้ก็คือ บริบทสัปปายะนะฮะที่มันเจริญงอกงามโดยธรรม เกิดมีธรรมเกิดมีปัญญาก็จะเกิดสันติสุขควบคู่กันไป ในบริเวณวัดศรีทวีครับ